ไปไปบอกอาจารย์
คุณนุ้ยครับพอดี อาจารย์ประสานบอกว่าทีมงานชายหาดนะครับไม่ว่าจะเป็นครูปิ อาจารย์วินัยพร้อมให้อภัยแล้วนะครับ นะครับก็ ในการจัดการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดโรงเรียนกีฬา เทศบาลนครนครปฐมนะครับก็ ต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนนะครับ นายหมดเอกเอกพันธ์พุทธวัฒน์ นายกเทศมนตรีนครนครปฐมนะครับ ก็ ผู้ให้การสนับสนุนนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับท่าน ผู้บริหารนะครับนำโดยท่านรองสากลพุทธิมานรดีกุลนะครับ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครปฐมนะครับที่ ให้การสนับสนุนนะครับ
อาจารย์เขาจะแชร์ในเพจ
แล้วก็สปอนเซอร์ต่างๆนะครับคุณไม่ว่าจะเป็นคุณเอกภพนะครับ แพรอัดนะครับบริษัทจำกัดแพรอัดรับเหมาก่อสร้าง
ไปบอกอาจารย์เลย
นะครับ คุณเพียงพรนะครับเจริญผล เจริญผลค้าไม้นะครับลพบุรีนะครับ แล้วก็คุณพิทักษ์ผลนะครับตันกิติวัฒน์นะครับนายกเทศมนตรีตำบลโพงประดู่ นะครับคุณธีรศักดิ์วิเดช ผู้จัดการอาวุโสฝ่ายบุคคลบริษัท ทรัพย์สามัคคีประกันภัย คุณสิริพรธานินทา ทาน
ไม่งั้นเราก็แชร์ไลฟ์สดเลย แชร์ไปไหนแชร์ไลฟ์สดเลย น่าดูบอล
นะครับ ก็ คุณชาญชัยอโหสิประชานะครับ
กีฬาอะไรก็บอล อะไรนะครับ อ่านว่ากดกีฬาอะไร
โวนิโควะ วจีรัตต
เออ Live Sport Live Sport ภาษาอังกฤษ เออ อ่านั่นแหละนั่นแหละ แชร์ไปแชร์ไป
คุณนุ้ยครับ สวัสดีครับอาจารย์นุ้ยครับ ทีมงานให้อภัยนะครับ อาจารย์วินัยบอกมาได้นะครับ มาฝั่งนี้ได้นะครับ
ครับผมตอนนี้ครับเรามาชมเกมการแข่งขันนะครับใน รอบรองชนะเลิศครับรุ่นเยาวชนอายุไม่เกินสิบหกปีนะครับในประเภททีมชายนะครับ คู่นี้ครับเป็นการเจอกันระหว่างทีม โรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครปฐมนะครับ
ครับสำหรับนักเรียนกีฬานะครับถ้า
ในเสื้อสีเขียวนะครับกางเกงสีดำนะครับ
จะมาทานไอศกรีมก็มาทานได้เลยนะครับ
เจอกับทางด้านโรงเรียนท่ามะขามวิทยานะครับจาก อำเภอโพธารามครับจังหวัดราชบุรีนะครับในเสื้อสีกรมท่านะครับ ก็ตอนนี้รายชื่อผู้เล่นครับอยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้วนะครับ และสกอร์ก็เป็นทางด้าน นครปฐมครับนำอยู่นะครับที่สองต่อหนึ่งครับ โรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครปฐมครับประกอบไปด้วยครับหมายเลขหนึ่งนะครับกิติชัยพักสุวรรณนะครับหมายเลขสองนะครับรัฐพลชาวนอกนะครับ แล้วก็ ทางด้านโรงเรียนท่ามะขามวิทยานะครับจากอำเภอโพธารามครับจังหวัดราชบุรีครับ มีผู้เล่นหมายเลขหนึ่งครับนฤดมแซ่หลีนะครับแล้วก็หมายเลขสองครับพงศกรจันแดงนะครับ เอาละครับโอ้ยลูกเสิร์ฟออกไปครับแหมแรงเกินไปครับจังหวะเสิร์ฟลูกนี้ของนครปฐมครับเป็นแต้มไล่ขึ้นมาครับของท่ามะขามวิทยานะครับสองบวกสามเป็นห้าครับทำการเปลี่ยนแดนครับ จังหวะการเสิร์ฟนะครับของทางด้านทีมมาท่ามะขามวิทยาครับ หมายเลขหนึ่งครับนฤดมแซ่หลีครับเสิร์ฟมาลูกนี้เอ้าลงเส้นครับโอ้โห เป็นคะแนนตีเสมอครับของทางด้านทีมท่ามะขามวิทยานะครับ กลับมาเท่ากันครับที่สามต่อสามนะครับเป็นการแข่งขันในเซตแรกครับผู้ชนะจะผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศนะครับส่วนผู้แพ้จะไปชิงอันดับสามนะครับเอาละครับเซตบอลมาจังหวะตกพลิกเน็ตลูกนี้ครับ เอาแล้วครับนครปฐมครับกลับมานำอีกรอบหนึ่งครับรุ่นเยาวชนอายุไม่เกินสิบหกปีครับประเภททีมชายนะครับมันแน่นอนครับหนักหน่วงและรุนแรงครับเสิร์ฟ under ไปได้อยู่ลูกนี้รับไม่ทันแล้วครับหลุดออกหลังไปครับเป็นคะแนนของนครปฐมครับหมายเลขสองครับ จังหวะเสิร์ฟของรัฐพลชาวนอกครับสกอร์ตอนนี้ไปที่ห้าต่อสามครับรัฐพล เสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งครับจังหวะนี้ยังได้อยู่เอ้า under ข้ามมาก่อนครับเอาละครับลูกนี้เป็นเป็นโอกาสของนครปฐมครับและลูกนี้ยังไงครับ โอ้เล่นสองจังหวะไม่ได้ครับเป็นแต้มของท่ามะขามครับถือว่าเป็นการฟาวล์นะครับผู้เล่นจะต้องสัมผัสบอลได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับคะแนนอยู่ที่สี่ต่อห้าครับท่ามะขามวิทยาครับจังหวะการเสิร์ฟของหมายเลขสองนะครับพงศกรจันแดงครับเสิร์ฟมายังเปิด under ได้อยู่ครับลูกนี้ได้เน็ต under ข้ามมาและจังหวะลูกนี้พลิกเน็ตด้วยครับพงศกรจันแดงครับโอ้เหลี่ยมนี้ร้ายกาจเหลือเกินครับเป็นคะแนนตีเสมอครับของท่ามะขามวิทยานะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับแฟนๆที่เข้ามารับชมครับทางเพจการถ่ายทอดสดครับ ตอนนี้ scoreboard ก็ต้องบอกว่า เป็นทางด้านทีม กลับมาเสมอกันและลูกนี้ครับโอ้โห ลงครับลูกนี้เป็นคะแนนครับของนครปฐมครับ สิบห้าบวกห้าเป็นสิบครับทำการเปลี่ยนแดนเรียบร้อยแล้วนะครับลูกเสิร์ฟครับของทางด้านรัฐพลชาวนอกครับอ้าวผู้ตัดสินบอกให้เป็นทางด้านกิติชัยฟักสุวรรณครับได้ส่งครับลูกนี้ เอาละครับ กิติชัยครับเสือมายัง under ได้อยู่ครับตามทันไหมลูกนี้อื้อหือยังได้อยู่จังหวะสองจังหวะสามไม่ขึ้นนะครับ เป็นคะแนนของนครปฐมครับ สิบห้าแต้มเท่านั้นครับในแต่ละเซตนะครับ ลูกเสิร์ฟครับของทีมนครปฐมครับ เสิร์ฟลูกนี้ออกหลังไปครับ จังหวะเสิร์ฟของกิติชัยฟักสุวรรณนะครับ เป็นคะแนนครับของท่ามะขามวิทยานะครับ ไล่ขึ้นมาครับที่หกต่อเจ็ดนะครับ นฤดมแซ่หลีครับเออไปลูกนี้ยัง under ได้อยู่ครับ ขึ้นมาหน้าเน็ตและจังหวะนี้อื้อหือทะแยงมุมครับได้แต้มครับทางด้านกีฬาเทศบาลนครนครปฐมครับ หนีออกไปอีกสองแต้มครับในเซตแรกครับของเกมการแข่งขันครับรอบรองชนะเลิศนะครับ ผู้ชนะจะผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับรอบชิงจะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับรุ่นสิบหกปีชาย ลูกนี้ under ไปได้อยู่ครับมาแล้วครับขึ้นมาหน้าเน็ตจังหวะ under ตั้งขึ้นมาและลูกตบพลิกเน็ตด้วยครับ รัตพลชาวนอกครับหมายเลขสองครับทำสกอร์ให้กับทางด้านนครปฐมครับหนีออกไปอีกสามแต้มครับ เก้าบวกหกเป็นสิบห้าครับทำการเปลี่ยนแดนครับ ดูจังหวะการเสิร์ฟครับของทางด้านทีมนครปฐมนะครับ หมายเลขสองครับรัตพลชาวนอกครับเสิร์ฟไปยังเดินได้อยู่ครับนฤดมแซ่หลีครับให้พงศกรจันแดงครับพยายามจะหยอดมาครับแต่โดนเก็บไว้ได้ครับเอาหยอดคืนครับไม่ไปครับลูกนี้ครับกิติชัยฟักสุวรรณครับเป็นคะแนนของท่ามะขามวิทยานะครับ จากอำเภอโพธารามครับจังหวัดราชบุรีครับไล่ขึ้นมาครับ เจ็ดต่อเก้าครับ เอาละครับลูกเสิร์ฟขึ้นมายัง under ได้อยู่ครับทางด้านนครปฐมครับเป็นโอกาสที่จะได้คะแนนครับโอ้โห ใส่อาวุธหนักเข้าไปแล้วครับหมายเลขสองครับรัฐพลชาวนอกครับ สกอร์บอร์ดทิ้งออกไปอีกสามคะแนนนะครับ ในเซตที่หนึ่งครับสิบต่อเจ็ดครับลูกเสิร์ฟของนครปฐมครับเอ้าว่าไงครับ โอ้เสิร์ฟลงด้วยครับลูกนี้ครับเป็นคะแนนเลยครับเออจังหวะเสิร์ฟของกิติชัยฟักสุวรรณครับ สิบเอ็ดต่อเจ็ดแต้มครับ อ่านะครับลูกเสิร์ฟมาโอ้รับลูกเสิร์ฟไม่ได้ครับ ดารุดมแซ่หลีครับเป็นคะแนนของนครปฐมครับ สิบสองต่อเจ็ดนะครับโอ้ตอนนี้ครับ มีการขอเวลานอกครับน่าจะมีการขอเวลานอกครับตอนนี้ครับทางด้านทีม โรงเรียนท่ามะขามนะครับนี่ครับผู้สอนนะครับ ผู้สอนของโรงเรียนท่ามะขามวิทยา เรียบอารมณ์นะครับ นะถ้าผม ผมก็ต้องขออภัยนะตัวหนังสือเขียนปากว่า ส่วนทางด้านผู้ฝึกสอนครับ นครปฐมครับเป็นอาจารย์ประสานเหลืองสารคุณนะ ขอเวลานอก นะครับมาดูครับเกมการแข่งขันกันต่อนะครับในเซตที่หนึ่งนะครับ ของรอบรองชนะเลิศนะครับ ในรุ่น สิบหก ปีชายนะครับ ดูจังหวะการเสิร์ฟครับของหมายเลขหนึ่งนะครับ ทางด้านกิติชัยภักสุวรรณนะครับ ไปยัง under ได้อยู่ครับขึ้นมาได้เน็ตลูกนี้ข้ามไปแล้วหรือเปล่าโอ้โห จังหวะนี้เป็นแต้มของท่ามะขามวิทยานะครับ สิบสองต่อแปดครับ เป็นยี่สิบแต้มครับเปลี่ยนแดนครับ จะสลับแดนทุกห้าแต้มนะครับ เริ่มที่ห้าครับแล้วก็ไปสิบ สิบห้าแล้วก็ยี่สิบครับเมื่อบวกสกอร์รวมกันครับ แต่จะสิ้นสุดคะแนนกันที่สิบห้าแต้มครับลูกตบลูกนี้ครับ ไปแล้วครับนครปฐมครับ หมายเลขหนึ่งครับ เอายังไงครับผู้ตัดสินบอกไปโดนตะข่ายครับโอ้โหเป็นแต้มของทางด้านท่ามะขามวิทยานะครับลูกนี้ครับ แม่ทีมงานเปลี่ยน scoreboard ของเรานี่แทบจะเปลี่ยนไม่ทันเลยครับ จังหวะของกิติชัยฟักสุวรรณไปโดนตะข่ายครับลูกตบเมื่อกี้ครับแม้ว่าจะลงก็ตามครับเอาละครับลูกเสิร์ฟของท่ามะขามวิทยาครับโดยหมายเลขหนึ่งครับโดยลมเส้นหลีเสิร์ฟเข้าไปลูกนี้ under ขึ้นมาจังหวะตบติดเน็ตครับ เป็นคะแนนครับของท่ามะขามวิทยานะครับจากอำเภอโพธารามนะครับจังหวัดราชบุรีนะครับ หมายเลขหนึ่งครับจะเสิร์ฟให้กับทีมครับดฤดมแซ่หลีครับ สกอร์ไล่ขึ้นมาครับเซตแรกครับของเกมการแข่งขันครับสิบต่อสิบสองครับนฤดมแซ่หลีครับเสือไปยังก็เดินได้อยู่ครับลูกนี้เซตบอลขึ้นมาหน้าเน็ตจังหวะตบมาอู้ยังเก็บไว้ได้ครับเป็นโอกาสของท่ามะขามวิทยาหรือเปล่าโอ้โหเหมือนกับชงให้เลยครับ จังหวะตั้งลูกนี้ครับข้ามล้นไปครับ หนีออกไปอีกสามคะแนนครับโอ้เรียกว่าใส่น้ำหนักและความเร็วแรงครับรัฐพลชาวนอกครับลูกเสิร์ฟของรัฐพลนครปฐม เอาละครับยังได้อยู่ลูกนี้หน้าเน็ตโอ้โหแตะหยอดเบาๆครับได้คะแนนไล่ขึ้นมาครับโดยผู้เล่นหมายเลขสองนะครับพงศกรจันแดงนะครับ นามสกุลจันแดงนี้มีทั่วประเทศเลยนะครับ พงศกรจันแดงครับจะเสิร์ฟไปลูกนี้ยัง under ขึ้นมาครับหน้าเน็ตจังหวะ ตั้งขึ้นมาแล้วตบโอ้โห ลูกนี้มันออกนะครับ เป็นคะแนนของท่ามะขามวิทยานะครับ สกอร์ตอนนี้ครับ สิบสองบวกสิบสามเป็นสิบอ่าเป็นยี่สิบห้าครับทำการเปลี่ยนแดนครับ ลงท้ายด้วยห้าและลงท้ายด้วยศูนย์นะครับจะทำการเปลี่ยนแดนนะครับเมื่อบวกรวมกันครับ เอาละครับสูสีกันจริงๆครับ under ขึ้นมาจังหวะนี้จะขึ้นชั้นได้ไหมนครปฐมโอ้ยออกอีกแล้วครับ โอ้โห จะหนีมุมไปไหนครับเอ้หมายเลขสองนะครับ เป็นคะแนนตีเสมอครับของท่ามะขามวิทยาครับรัฐพลชาวนอกครับพยายามตบหนีผู้เล่นครับ เอาละครับยังได้อยู่ครับลูกนี้ under ขึ้นมาจะขึ้นชั้นได้ไหมอู้หูติดบล็อกออกไปครับ จังหวะบล็อกของนฤดมแซ่หลีของทางด้านท่ามะขามวิทยาครับ เป็นคะแนนขึ้นแท่นครับอีกแต้มเดียวจะเกมครับ นครปฐมครับเกมได้หรือเปล่าครับหรือว่าจะมีการดิวคู่ครับเอาละครับลูกนี้จังหวะโอ้ยจบเลยครับปิดฉากครับให้กับนครปฐมครับเก็บชัยขึ้นนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์เซตนะครับหมายเลขหนึ่งนะครับ กิตติชัยฟักสุวรรณนะครับแม่จังหวะช็อตสุดท้ายครับขึ้นนำครับในเซตแรกครับของเกมการแข่งขันนะครับในรอบรองชนะเลิศนะครับโอ้โหถือว่า ท่ามะขามวิทยาครับจากอำเภอโพธารามครับ จังหวัดราชบุรีนี่สู้ได้ดีมากเลยนะครับในการแข่งขันในเซตแรกครับเดี๋ยวผมขอ run สกอร์กลับก่อนนะครับแล้วก็จะนำไปสู่เซตที่สองนะครับ สองในสามเซตครับสำหรับกติกาการแข่งขันครับแล้วก็เซตละสิบห้าแต้มนะครับใครถึงสิบห้าก่อนจะได้รับชัยชนะครับแต่ถ้าหากว่าเสมอกันสิบสี่ต่อสิบสี่จะต้องดิวคู่ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะหาผู้ชนะได้นะครับนี่คือกติกาครับที่ใช้ในการแข่งขันในรายการนี้นะครับ
ครับมาฝากกันนะครับในเซตที่หนึ่งนะครับโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครปฐมนำอยู่ หนึ่งต่อศูนย์เซตนะครับ
แฟนบางท่านนี้ครับก็อาจจะเคยดูวอลเลย์บอลในร่มนะผมก็พยายาม ถ้าวอลเลย์บอลในร่มนี้จะนับ แต้มสิ้นสุดที่ยี่สิบห้าแต้มหรือเปล่าน่าจะใช่ครับที่ยี่สิบห้าคะแนนครับ ถ้าเสมอกันยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ก็จะมี คู่เหมือนกันนะครับโอ้แต่ว่าค่อนข้างที่จะเป็นกติกาครับที่กำหนดไว้อยู่แล้วครับในการแข่งขัน ระดับ สากลเลยครับสำหรับวอลเลย์บอลชายหาดนะครับก็กีฬาวอลเลย์บอลชายหาดก็ถือว่าเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมอีกกีฬาชนิดหนึ่งนะครับซึ่งก็บรรจุไว้ในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาตินะครับกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติด้วยนะครับแล้วก็กีฬาแห่งชาติด้วยนะครับสำหรับการแข่งขันกีฬาระดับประเทศนะครับของ ในเมืองไทยนะต้องบอกอย่างนั้นนะ ยกเว้นนอกจาก ตามโรงเรียนกีฬาต่างๆที่จัดการแข่งขันขึ้นมาเพื่อเตรียมฟอร์มทีมครับสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้ครับของโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครปฐมครับครั้งที่หนึ่งนี้ก็ เป็นการจัดการแข่งขันครั้งแรกนะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ มีทางด้าน ท่าน นายกเทศมนตรีนะครับนครนครปฐมนะครับทางด้านนายบวชเอกเอกพันธ์ คุปวัฒน์นะครับ เป็นประธานในพิธีที่เปิดการแข่งขันนะครับในวันนี้นะครับซึ่งเมื่อเช้าเราก็ได้รับชมการแสดงของนักเรียนนะครับของโรงเรียน เทศบาลนครนครปฐมไปด้วยนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีท่าน รองผอ.นะครับรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการนะครับอาจารย์สากลพุทธิมาดรรีกุลนะครับ เป็น ผู้ ดำเนิน งานจัดการแข่งขันในครั้งนี้ด้วยนะครับตอนนี้สกอร์แรกนะครับในเซตที่สองนะครับเป็นท่ามะขามวิทยาครับขึ้นนำครับที่หนึ่งต่อศูนย์นะครับ วันนี้นอกจากมี นายกเทศมนตรี นครนครปฐมครับท่านมาเปิด การแข่งขันแล้วก็ยังมีท่านนายท่านรองนายกเทศมนตรีครับก็เดินทางมาด้วยครับนายรัฐพล ไวยธนานนท์นะครับ มาแล้วครับเรามาดูเกมการแข่งขันกันต่อครับตอนนี้สกอร์ที่หนึ่งต่อหนึ่งครับในเซตที่สองครับเสื้อสีเขียวต้องการอีกหนึ่งเซตครับส่วนเสื้อสีกรมท่าครับต้องการเซตนี้เพื่อตีเสมอครับ ในรอบรองชนะเลิศรุ่นสิบหกปีชายนะครับเอาละครับสกอร์เป็นของทางด้านนครปฐมครับขึ้นนำครับที่สองต่อหนึ่งครับ ลูกเสิร์ฟครับของทางด้านกิติชัยฟักสุวรรณครับเสิร์ฟมายัง under ได้อยู่ครับหน้าเน็ตจังหวะโอ้โหตกไปด้านหลังก็มันเบาไปครับเก็บไว้ได้ครับเป็นโอกาสครับของนครปฐมครับ ใส่น้ำหนักลูกนี้ครับหมายเลขสองครับ รัตพลชาวนอกครับ สกอร์ตอนนี้ไปที่สามต่อหนึ่งนะครับเรียกว่า ค่อนข้างที่จะมั่นใจครับในช่วงเซตที่แล้วนี้มา กลับมาชนะในช่วงท้ายเกมนะครับโอ้หลังจากที่เสมอกันที่สิบสามต่อสิบสามครับเอ้าลูกนี้ไม่ข้ามครับ โอ้จังหวะของดารุดมแซ่หลี่ครับ สกอร์ตอนนี้มาที่ สี่ต่อหนึ่งนะครับ ห้าแต้มแล้วครับ ก็มีการเปลี่ยนแดนนะครับ ลูกเสิร์ฟครับของทางด้านนครปฐมครับโอ้โห เริ่มทิ้งห่างออกไปอีกแล้วครับแต้มครับกิติชัยฟักสุวรรณนะครับไปที่ห้าต่อหนึ่งครับ แต้มของทางด้านนครปฐมครับได้เสิร์ฟจังหวะนี้ครับเอาละครับลูกนี้ออกครับเป็นคะแนนของท่ามะขามวิทยาครับจากอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีครับไล่ขึ้นมาครับ เอาละครับลูกนี้ครับออกหลังนะครับจังหวะขึ้นตบนะครับของทางด้านรัฐพลชาวนอกนะครับเป็นคะแนนครับของท่ามะขามวิทยา ไล่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ นะครับจังหวะเสิร์ฟของทางด้านดารุดมแซ่หลีครับมาและโอกาสครับกิติชัยครับ กิติชัยฟักสุวรรณครับรูปร่างนี้สูงใหญ่ทีเดียวครับโอ้ต้องบอกว่าถ้าอายุสิบห้าเอ่อสิบหกปีสูงขนาดนี้ครับ อายุสิบแปดปียี่สิบปีนี่สูงขนาดไหนครับไม่ต้องถามครับเสาโทรเลขครับเอาแล้วครับยังเดินได้อยู่ครับขึ้นไปหน้าเน็ตจังหวะนี้เหมือนจะล้นแล้วไม่ล้นครับโดนหลอกครับ โอ้นี่เชื่อคนง่ายครับเป็นเลขสองคนนี้ครับรัฐพลชาวนอกครับท่าทางจะโดนหลอกง่ายครับ แต่ผู้เล่นของท่ามะขามวิทยาครับ โดนหลอกก็ได้คะแนนครับ เอาละครับตอนนี้ครับสกอร์อยู่ที่สี่ต่อหกนะครับท่ามะขามวิทยาไล่ขึ้นมาครับเป็นเลขสองครับพงศกรจันแดงครับเสือไปยัง under ได้อยู่ครับหน้าเน็ตลูกตบลูกนี้ ติดบล็อกออกไปครับ หมายเลขสองครับรัฐพลชาวนอกครับแหมเมื่อกี้หลอกผมใช่ไหมผมขอตบใส่เลย ดารุดมเสรีครับบล็อกไม่อยู่ครับลูกเสิร์ฟครับของกิติชัยพักสุวรรณได้แต้มครับ โอ้โห กิติชัยครับ หนีออกไปอีกสี่คะแนนแล้วครับ เอาละครับ ดูว่าในเซตที่สองครับถ้าเก็บชัยได้อีกก็จะ ผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศนะครับสำหรับเสื้อสีเขียวครับโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครปฐมครับกิติชัยฟักสุวรรณครับเสิร์ฟมายัง under ได้อยู่ครับลูกนี้จังหวะ ชกบอลข้ามไปก่อนครับลูกนี้ไปโอกาสครับโอ้ตกไปติดบล็อกเอ้ายังเก็บไม่ได้ครับข้ามไปก่อนครับโอ้ลูกนี้ครับแม่กองเชียร์ก็บอกว่าไปเลยไปเลยครับไปเลยจริงๆครับโอ้โหเกือบถึงเลยครับเออนครปฐมกลับเลยนี่ค่อนข้างที่จะห่างไกลสักหน่อยครับสกอร์ตอนนี้นครปฐมครับหนีไปที่เก้าต่อสี่โอ้ยลูกนี้ครับ กิติชัยพักสุวรรณครับได้เห็นลูกทีเด็ดในลูกเสิร์ฟนะครับจี้มาใส่ได้ลูกดมแซ่หลี่ครับ สกอร์ไปที่ขออภัยครับไปที่สิบต่อสี่แต้มนะครับ มีการขอเวลานอกครับผู้ฝึกสอนครับ ของท่ามะขามวิทยานะครับคุณวิสิตกุลแก้วบอกว่าบับไม่ต้องรีบลูก บับนี้ท่าทางน่าจะเป็น หมายเลขสองนะครับรัฐพลชาวนอกครับ ตอนแรกผมก็นึกว่าลูกชายของหม่ำจกมกครับ ตลกชื่อดังนะครับของเมืองไทยครับ เอาละครับตอนนี้ครับทางด้านอาจารย์ธนวรินทร์เลี่ยมอาภรณ์นะ ถ้าอ่านถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยครับ ครูสอนของท่ามะขามวิทยาครับ อาจารย์เขาบอกว่าที่โรงเรียนท่ามะขามวิทยานะครับของอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนี้จะมีวอลเลย์บอลนะเป็นวอลเลย์บอลในร่มนะครับนักกีฬาที่มาเล่นวอลเลย์บอลชายหาดวันนี้ครับเป็นนักกีฬาในวอลเลย์บอลในร่มนะครับ ในเยาวชน ของโรงเรียนนะครับในประเภททั้งทีมชายทีมหญิงนะครับ เอาละครับผู้ตัดสินเรียกนักกีฬาลงสู่สนามแล้วนะครับ มาดูกันต่อครับในเซต ที่สองนะครับสกอร์อยู่ที่สิบต่อสี่ครับนครปฐมนำอยู่ครับกิติชัยฟักสุวรรณครับจะได้ส่งลูกนี้ครับ กิติชัยเสิร์ฟข้ามมาครับ under ได้อยู่ครับหลังสุดครับโอ้โหต้องข้ามไปก่อนครับทันไหมลูกนี้เอาลูกนี้อ้อมแล้วครับ โอ้นี่เรียกว่าอ้อมน้อยนะครับไม่ใช่อ้อมใหญ่ครับ คะแนนนะครับตอนนี้อยู่ที่สิบเอ็ดต่อสี่ครับมีการเปลี่ยนแดนครับรวมกันเป็นสิบห้าแต้มครับลงท้ายด้วยห้าลงท้ายด้วยศูนย์นะครับจะมีการเปลี่ยนแดนนะครับถ้าบวกสกอร์รวมนะครับ เออนี่ ใครดูกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดแล้วจะนับเลขเก่งเลยนะครับโอ้โหแล้วก็บวกลบคูณหารได้ดีด้วยและลูกนี้ครับหลังสุดโอ้โหยัง under ขึ้นมาครับข้ามมาก่อนครับอ๋อครับลูกนี้ครับอือหือคะแนนครับ เป็นแต้มของนครปฐมครับสิบสองต่อสี่แต้มครับ เอาละครับลูกเสิร์ฟไปและลงครับโอ้โหกิติชัยพักสุวรรณครับ แม่สกอร์ในเซตนี้ค่อนข้างที่จะห่างครับหมายเลขหนึ่งครับกิติชัยฟักสุวรรณครับคนนี้เสิร์ฟอีกแล้วครับ ปิดมุมไม่ดีครับ นี่ถ้าเป็นผู้รักษาประตูนี้โดนยิงแน่นอนครับนฤดมแซ่หลีครับ ลูกเสิร์ฟครับของนครปฐมครับกิติชัยครับปิดเกมเลยไหมโอ้และลูกนี้เรียบร้อยดีครับสิบห้าต่อสี่แต้มครับโอ้สองต่อศูนย์เซตครับชัยชนะอย่างเด็ดขาดครับตกเป็นของทางด้านโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครปฐมครับผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศครับในวันพรุ่งนี้นะครับในรุ่นอายุสิบหกปีชายนะครับ โอ้ส่วนทางด้านทีมท่ามะขามวิทยาครับก็น่าจะไปชิงอันดับสามนะครับ แพ้ไปสองต่อศูนย์เซตนะครับ เซตแรกนี้ถือว่าสูสีนะสิบห้าต่อสิบสามครับและเซตที่สองครับ เป็นนครปฐมครับชนะไปอย่างขาดลอยครับสิบห้าต่อสี่แต้มครับ อาจารย์มีอะไรจะพูดหลังเกมไหมครับอ่าอาจารย์ นักกีฬาเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลใช่ไหม อ๋อ ครับแม่อาจารย์ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยอยากจะออกกล้องครับ อ่าโอเคครับ อ่าโอเคครับผม ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดช็อตไปก่อนนะครับ นี่คืออาจารย์ของอาจารย์ อาจารย์ธนาวรินทร์นะเรียบอารมณ์นะครับของทางด้านทีม โรงเรียน ธรรมวิทยาครับอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีครับยังเหลือทีมหญิงนะครับ ที่จะลงทำการแข่งขันนะครับ